เพลมพัดโบกสะบัดพัดมาพัดไป ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาพัดไป ลมเอ๋ยลมพัดอะไร ลมเอ๋ยลมพัดอะไร ฉันจะบอกให้ พัดเด็กๆให้กลายเป็น กระต่ายเอ๋ย นี่มันจับไป เอาขึ้นมาไงนี่ เข้าร่องตรงนี้ไหมมุมที่เราพับไว้อย่างเงี้ยมันจะเข้าตรงนี้พอดี เฉียงมานี้ฝั่งนี้ด้วยนี่ฝั่งนี้ด้วยปึ๊บ
โอ้ได้แล้ว
เก่งมากดูดิ
ได้แล้วโอ้ได้แล้ว
ไม่ต้องกลัวมันอะไร ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปเราบังคับมันไปครับเนี่ยมันเข้ามุมตรงนี้พอดีเห็นไหม
โอเค
ใครได้แบบนี้แล้ว
น้อง
ใครได้แบบนี้
นี่ไม่ได้เลย
นี่ดู ดูสิตัวอย่างของครูดิ
ผมทำไม่ได้อ่ะ
เห็นไหมครับ
ได้ไหม
ลงมาทีนี้ เห็นไหมนี่
นี่เหรอ
นี่ไงครับ
นี่ไง
พับอะไรลงมา
เอาอะไรลงมา
มันจะเป็นอย่างนี้ก่อน
มันจะเป็นอย่างนี้ก่อน
มันจะเป็นอะไรครับ หลังคา
มันจะเป็นอะไรครับ บ้านหลังคาใช่ไหมครับ
ไงพับลงมาอย่างนี้ นั่นแหละนั่นแหละนี่ลงมาอย่างนี้แหละ
นี่ลงมาอย่างนี้แหละ
เอาวางลงหมุนเหมือนกูไหมลงไหม วางเลย ไม่เป็นไรยังไม่เป็นไร